ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ชื่ออะไรคะลูก
ชื่อนางไข่มุกค่ะ
วันนี้หนูจะมาทำอะไรคะ
จะมาแนะนำชื่อวัวค่ะ
โอเคไปดูกันเลย ตัวแรกจะแนะนำตัวไหนคะ
ตัวนี้ค่ะ
ตัวนี้ไหนไหนพาไปดูหน่อยสิ ตัวนี้ชื่ออะไรคะ
โบนัสค่ะ
อ๋อ ชื่อโบนัสเหรอคะ อ๋อ เจ้าโบนัส
โบนัสหลับอยู่ค่ะ
หลับอยู่เหรอ อ๋อ แล้วตัวต่อไปแนะนำหน่อย
นี่เจ้าปีโป้
โอ้ย มันไม่นี่หรอก ไปเลย เจ้าปีโป้ เดินไปเลยค่ะ ระวังกองไฟนะคะ ตัวนี้ล่ะคะ <laughs> เดินไปเลย เดินไปเลย
ตัวนี้
มันไม่ทำอะไรหรอก ตัวนี้ล่ะ ตัวนี้ล่ะ ชื่ออะไรคะ
ตัวนี้ชื่ออะไรไม่รู้
ชื่อไข่เจียว
ชื่อไข่เจียวนะคะไข่เจียวกินยาก
โอเค เอาตัวต่อไป เจ้าดอนอะไรนะ ดอลลี่
ดอลลี่ดอลล่า
ดิลลี่ นี่ดอลล่าอยู่ตัวนี้ เอาไป
ดอลล่าจ๋ามาหา
ไปเดินไปเลย เดินไปหาน้อง ตัวนี้ล่ะคะ
ตอนนี้ฮิปเปอร์กับ
ถูกต้อง ถูกต้องฮิปโป
เมษา
ไหนเมษาตัวไหน
ตัวนี้กับ
เจ้าอะไรนะ
เจ้า
เจ้าม่วงอะไรนะ
มันม่วง
เจ้าม่วงใหม่
ม่วงไหม
อ๋อ แล้วคุณปู่กับใครน่ะ อยู่ด้วยกันนั่นน่ะ
คุณครูกับโปเต้ค่ะ
โปเต้เป็นน้องของใคร
น้องของหนูค่ะ
อ๋อ หนูชอบไหมเลี้ยงวัว
ชอบค่ะวัวมาลุงหนูเยอะเลย
อ้าว
พี่น้องจ๋า
อ้าว จับลูบหัวมันได้ ลองดูสิ <laughs> มันกินหญ้าเฉยๆ ไปลองจับมันดูดิ
จับตัวไหน
เอาเลยม่วงไหมม่วงไหมกัดมือ
จับตัวไหนก็ได้ ว่าจับม่วงไม้ดิ
ม่วงไหมกัดมือสิ เอาเลยม่วงไหม
ลูบหัวเลยลูก
บ่เป็นหยังนะ
ลูบเลยลูบเลย ไม่เป็นไร
ยุบไปเลยบ่เป็นหยังบ่
คุณตัวนี้สุกนะ
คุยเลย
นี่ เห็นไหม นี่ อ้าว
หาลูกได้ไหมอ่ะ
ลูบได้ ลูบได้ เอาลูบเลย ลูบเลย จับมันเลย ไม่เป็นไรหรอกลูก
เจ้าฮิปโป
เจ้าฮิปโป
อยู่ใกล้ลูก
พ่อไปเอาหญ้ามาเพิ่มให้วัวก่อนนะ
เหม็นควร